ทานการให้ การให้ด้วยความ เมตตาการให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เฮาเห็นผู้อื่น อดเฮาอิ่มเบิ่งบ่ได้เด้ ทานการให้นี่ และจังว่าแต่ละคนแต่ละคนนั่นน่ะตอนนี้มันขาดหยัง ขาดศีลธรรมขาดคุณธรรม ขาดความรักความเมตตาซึ่งกันและกัน โลกมันจึงแก่งแย่ง แบ่งแยกพร้อมแก่งแย่งกันพร้อม อาศัย เกียรติยศอาศัยศักดิ์ศรีมาเป็นเครื่องหล่อเครื่องนำเพราะว่าบ่ฮู้จัก โลกตกอยู่ กฎแห่งความจริงของธรรมชาติอนิจจังทุกข์อนัตตาพอกันเบิด และจังว่า โลกนี้ถ้าขาด คุณธรรมตัวนี้ไปแล้วทานการให้หนึ่ง เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่ เป็นเครื่องประสานสมานมิตรให้โลก อยู่นำกันโดย สันติ ความแก่งแย่งความชิงดีชิงเด่นความเห็นแก่ตัวความหลายๆอย่างที่เฮ็ดให้ โลกมันฮ้อนกระใจคนนี่แหละบ่ได้แม่นหยังเด้ ศาสนาก็คือความ รู้แจ้งในใจของคนรู้แจ้งในเรื่องของอนิจจังทุกข์อนัตตาเสมอกันนี่เด้รู้แจ้งในความเกิดแก่เจ็บตายเสมอกัน คนเฮาจึงบ่สมควรที่จะแบ่งแยก คนที่แบ่งแยก ก็คือคนที่ เอาเปรียบนั่นแหละ เห็นแก่ตัวนั่นแหละจึงแบ่งจึงแยก จึงบ่มีความรักความเมตตาซึ่งกันและกัน นั่นแหละ ให้เอาตัวอย่างพระโพธิสัตว์เฮา ไปทางใดก็สร้างท่านนี่นำหน้านำหน้าตลอดเด้ท่านนี่ เพราะเป็นเครื่องประสานสมานมิตร ให้สัตว์โลกเห็นใจซึ่งกันและกันให้พึ่งพาซึ่งกันและกัน ทุกคนเกิดมาตายเสมอกันนี่นะ ฉะนั้นพวกเฮาสิแบ่งแยกไปเฮ็ดหยัง ไม่ว่าคนจนหรือคนรวยหรือ คนมีการศึกษาหรือบ่มีการศึกษา มันบ่ได้เกี่ยวกันกับหม่องหันดอก แต่กี้ก็บ่เห็นว่าผู้ใดสิเรียนอิหยังมาแต่ทางใดดอก แต่ว่าให้ความเมตตากรุณาซึ่งกันและกัน ไปทางใดทางใดก็ซอยเหลือพึ่งพากันเด้ <coughs> พวกเฮาบ่ได้แตกต่างจากธรรมชาติบ่แตกต่างจากกกไม้เด้ เออแตกหน่อใหญ่ขึ้นมาก็เริ่ม แก่ชรา แล้วก็แห้งเหี่ยวตายคนก็คือกันนั่นแหละ มันสิไปไสมันสิเอาอีหยังไปได้ บ่มีอีหยังจีรังยั่งยืนจากอันจากอย่างดอกนั่นแหละ <coughs> แต่ละประเทศแต่ละประเทศผู้นำทั้งหลาย สิเอาความมีสิเอาความเป็นนั่นบ่มาเป็นการแก้ปัญหาชีวิตของสัตว์โลก เออความมี ความว่า ปัญหาปากท้องนั่นเขาว่า ปัญหาปากท้องคือให้มีอยู่มีกินอุดมสมบูรณ์มีความสุข บ่แก่งแย่งแก่งชิง เออ ตัณหาคือความอยาก อุปทานคือความยึดสุดบ่เป็น พ่อบ่เป็น ธรรมะเท่านั้นที่จะสามารถแก้โลกได้ ธรรมะ คือความจริงเอาความจริงของโลกเอาอนิจจังทุกขังอนัตตาเอาความเกิดความแก่ความดับ เอาความ เมตตากรุณามุทิตาเข้ามาเป็นเครื่องนำพาจิตใจต่างหากโลกมันจังสิ อยู่ได้โดยสันติ บ่แม่นว่าเอาความมีความเป็นมีหยัง เอออยากให้ทุกคนมีอาชีพการงานดีๆอยากให้ทุกคนมี มีรถทุกบ้านมี ที่ทำมาหากิน มากๆอยากให้คนมีการศึกษาสูงๆมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีมีตำแหน่งเอออันนี้เป็นไปว่าได้เลยที่สิแก้ได้คือเฮาเห็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละ <coughs> ฉะนั้นการศึกษาจึงสำคัญมาก การศึกษาคือการศึกษาใจเจ้าของเอง ใจ คือความรู้สึกนึกคิดทั้งหลาย ความเห็น เห็นจริงตามความเป็นจริงนี่แหละ ต่างหากมันจึงสิแก้ได้ ฉะนั้นการศึกษาจึงมีผลมาก กับการสิแก้ใจคน บ่แม่นเอาวัตถุมาแก้เด้รถหลายๆนั่นแหละหัง ขี่หังส้นกันหังเมาหังเมามั่น เมาไปเบิดทุกอย่างนั่นแหละ ไหนจังว่าเขาสิแก้แก้บ่ได้ดอกแต่สิมาแก้โดยว่าให้ทุกคนมีทรัพย์สมบัติมากๆเพราะว่าคำว่าพ่อของคนมันบ่มี ถ้าสิแก้แก้ต้นเหตุคือการศึกษามาสก่อนโดยรวมๆมันใหญ่ๆ แก้การศึกษามีพุทธศาสนาเท่านั้นแหละ จังสิ สอนให้รู้ว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมคือการกระทำของเจ้าของเองสอนให้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของบ่เที่ยงแท้แน่นอนบ่จีรังยั่งยืน ทุกชีวิตสรรพสัตว์เกิดมาตายเสมอกันทุกชีวิตจอมรักชีวิตของตนเสมอกัน ปรารถนาความสุขเสมอกัน แต่ที่ไปแก้โดยเอาวัตถุไปล่อให้คน บ่มีพ่อ มีแต่เพิ่มอันนั้นมีแต่เพิ่ม สร้างอาวุธขึ้นมาประหัตประหารกัน เขาสร้างจรวด เขาสร้างอาวุธนิวเคลียร์ปรมาณูต่างๆนานานั่นน่ะ ซอยเหลือชีวิตของคนได้ตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้าเขามองเห็นจุดนี้นะ ถ้าเขาบ่มองเห็นเขาเข้าใจว่าคุณต้องเป็น ผู้นำของโลกแก้ปัญหาโลกแบบนั้นแบบนี้ก็ว่าไป ที่จริงมันต้องแก้ที่ใจ ฉะนั้นการศึกษาจึงสำคัญที่สุด ถ้าวิชาพุทธศาสนาบ่ถูกบรรจุเข้าไป ในระบบการศึกษานี่นะอย่าหวังว่าลูกเต้าเล่าหลานสิเป็นคนกตัญญูพ่อแม่อย่าหวังว่า มันสิไปเข้าใจภาษาอหย่าง มันสิไปเข้าใจคำว่าใจคนบ่มันสิไปเข้าใจ คำว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมบ่มันสิเข้าใจคำว่าต้องกตัญญูบุญคุณพ่อแม่บ่ มันสิมีความเคารพ มีความเป็นห่วงคนเฒ่าคนแก่บ่ มันมีทาง ห้าสิบปีถอยลงไปนี่คนตะกี้มันยังมีคุณธรรมศีลธรรมอยู่ดี เออไปมาก็ยังว่าเห็นผู้เฒ่าผู้แก่จังสิเขาไปลุกลับหับเอาหาบของที่มันหนักหาบน้ำหาบนั่นหาบนี่เก็บผักเก็บหญ้าเห็นผู้เฒ่า ลำบากจังสิ แล่นเข้าไปซอยเหลืออยู่ดีคนตะกี้ เออเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็นั่งปั๊บลงพนมมือไว้เด้ห้าสิบปีย้อนหลังขึ้นไป ในสมัยเฮาเองนี่แหละ ไล่ลงไปขึ้นไป พวก มันยังพอมีให้เห็นอยู่ เออลูกเต้าเขาเห็นเด้นั่นน่ะจูงลูกไปน้ำข้างถนนเออจูงลูกไป เห็นพระสงฆ์องค์เณรเดินผ่านนั่งปั๊บลงพนมมือทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งลูกทั้งปู่ย่าตายายน่ะผู้ใดจูงกันไปเดี๋ยวนี้พอมี เดี๋ยวนี้มีตาหนันโลด คือจังเฮาเห็นเห็นอยู่นั่นแหละ พระไปบิณฑบาตจังสิสายยาวๆหรือยังกันขี่รถผ่านตัดปึ๊ดไปโลดบ่ได้สนใจ นั่นแหละ แต่พ่อแม่บ่มีศีลธรรมคุณธรรมตัวนี้แล้วพ่อแม่ก็บ่ฮู้จักความแล้วลูกมันจะเอาหยังมาฮู้จักความนะมันก็ฆ่าเจ้าของนั่นแหละบ่ไปฆ่าไผดอก สอนนี่ยังก็สอนกันให้เป็นเจ้าเป็นนายให้เป็นคนใหญ่คนโตให้มีอำนาจวาสนาบารมีจังมันแปลว่าจังใดอันนั้นก็ดี นั่นแหละอย่าให้ผู้ใดรังแกข่มเหงได้เด้อว่าน่ะมันธรรมดาวะเออ นั่นแหละจังบอกว่า บ่มีทางแก้ได้ดอก ถ้าวิชาของคำว่าพุทธะนี่คือความรู้แจ้งจริงๆตามความเป็นจริงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรู้แล้วตื่นแล้วกับอนิจจังทุกขังอนัตตารู้แล้วว่าทุก สิ่งทุกอย่างสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมรู้ว่าสวรรค์มีนรกมีบาปมีบุญมีทำดีก็ต้องได้รับผลของการทำดีทำเลวก็ต้องได้รับผลการทำเลว มันสิถ้าวิชาพุทธศาสนาถูกบรรจุเข้าไปนี่ทั่วโลกเลยนี่หังคักแล้ว มันก็สิฮู้จักตัวบัด เฮาบ่สมควร อ่ากระทำเลวกับผู้อื่นเฮาบ่สมควรตีฆ่าหรือแย่งชิงผู้อื่น เพราะว่าเออ กรรมที่เฮากระทำนี่ก็ต้องย้อนเข้ามาสู่เฮ็ดให้ของตกนรกมั่งนรกดิบๆนี่ก็รู้นะ เออถูกจับ ติดคุกติดตารางมื้อนี่แหมนี่แหมนรกดิบๆแหมไปทางใดคนก็รังเกียจเด้คนบ่มีน้ำใจคนบ่มีเมตตา ไปทางใดไผก็บ่จักให้ใกล้เนี่ยก็หันมาก็เพราะว่าหยังก็เพราะว่าโตกูเองเฮ็ดกูเองน้อนี่นะ แหละ แต่สิแก้มันต้องแก้ที่ใจแก้ที่ความเชื่อซะก่อน คือเปลี่ยนความเห็น คำว่าความเชื่อก็ดี เปลี่ยนความเห็นใหม่ และมันบ่มีทางแก้ได้แต่บ่มาแก้โดยวิชาพุทธศาสนาพุทธะรู้ตื่นเบิกบานรู้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นนี่ ตื่นแล้วจากความหลับไหลในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เห็น คุณค่าของคำว่าเมตตาเห็นคุณค่าของคำว่าทานช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันเนี่ยมันสิเห็นตัวนี้ ไปทางใดก็บ่อึดอยู่บ่อึดกินดอกคนมีน้ำใจสยาง เออเห็นผู้นั้นผู้นี้กำลังตกทุกข์ได้ยากลำบากเขาไปซอยเหลือซอยใดได้ก็ซอยอันนั้นแหละ เห็นรถติดลมก็ยู่รถซอยเขาเห็นอันใดเขาแบกของหนักเรือของหนักขึ้นบ้าบ่ได้ก็ยกขึ้นใส่บ้าให้เขาเออมีอยู่มีกินอันใดพอแบ่งปันใดก็แบ่งปัน ตามธรรมดาแล้วคนบ่ได้อยากเป็นโจรเป็นขโมยโดยสันดานดอก บางคนก็เป็นเพราะว่าบ่มี บ่มีกินเด้จังลักกินก็มี เป็นจังซั่น แต่โจรจริงๆมันเป็นยากคือดอกถ้าบ่ถูกรังแกเขาสักคักสักก้อนนั่นน่ะ จังซั่น ซุมื้อก็ลักเล็กขโมยน้อยนั่นนี่บางพวกบางคนบ่มีอยู่บ่มีกินลักกินไปตีไปฆ่าเขาจังซั่นภาษาของส่ำนั้นเป็นหยังคือบ่ให้มันกินจนอิ่มโลด เป็นหยังจังบ่หาให้โลดตามที่เฮาเห็นเห็น ไปขอน้ำซุปขอน้ำแกงขอข้าวเศษขอข้าวเหลือไปสาดไปเทไปถิ่มนี่แหม ขนาดนั้นเด้เพราะว่าบ่บ่มีคุณธรรมบ่มีศีลธรรมอีหยังแล้ว บ่รู้จักความจริง คือว่าศีลธรรมแล้วนะ บ่จักความจริง บ่จักความจริงว่าสัตว์โลก ทับเหตุอันใดใดอันนั้นบ่จักความจริงว่าต้องเกิดแก่เจ็บตายบ่จักความจริงว่าบาปบุญสวรรค์นรกมันมีเนี่ย อะไรจังว่ามันแรงน้ำใจ นะเป็นคนแรงน้ำใจ แก้ว่าได้แต่ว่าแก้ด้วยความเห็น ความเห็นคือความเชื่อนั่นแหละแต่สิบอกว่าความเชื่อก็ยังบ่ทันได้ถือต้องแก้ด้วยสัมมา ทิฏฐิต้องเอาความเห็นตัวนี้ในทางพุทธศาสนาเข้าไปใส่ นะถ้าทั่วโลกเนี่ยเป็นทั้งสั้นทั้งเบิดเนี่ยเออ คืออายุของศาสนาของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ที่เขาเจ้าแก้กันนั่นนะ พระปทุมุตตระอายุศาสนาหนึ่งแสนปีจังซี่หนึ่งแสนปีคนบ่ตีบ่ฆ่ากันมันธรรมดาวะ เออนอกนั้นก็ค่อยลดหย่อนผ่อนออกไป เนี่ย โลกมันก็อยู่ได้นานเพราะว่าหยังแต่สิเอาพวกอันเงินที่เขาไปสร้างจรวดนิวเคลียร์นั่นนะมาปลูกต้นไม้ทั่วโลกนี่ปลูกเต็มเบิดล่ะ ทะเลทรายก็บ่เป็นทะเลทรายบ่มี บางใดมันแห้งแล้งบางใดมันเป็นพวกเออภูเขาหิน ทุรกันดารเดี๋ยวบ่มีฝนตกบ่มีหยังก็สร้างปลูกต้นไม้ล่ามไปล่ามไปล่ามไปจอดกันเบิดโลกก็อยู่ได้สันติสุขกันตัว เออเครื่องอยู่เครื่องกินของคนก็อาศัยป่านั่นแหละอาศัยน้ำนั่นแหละอาศัยสัตว์โลก เป็นจังซั่น แต่นี่บ่บ่ได้คิดวางซั่นสิไปสร้างโลกใหม่ มันสร้างบ่ได้ เออน่าอีกบ่นานดอกน่าล้านกว่าปีเท่านั้นล่ะหมุนแน่ เนี่ยพวกเฮายังความสลดใจให้เห็นซะ เออโลกนี้เกิดดับเกิดดับมามากแล้วบ่ว่าแต่เฮาเกิดดับเฮานี่บ่ฮู้ว่าอยู่จุดใดของจักรวาลนี้สำเด้จะมาหวงมาอิหยังกระดอแท้นซ้ำของอยู่ของกิน เห็นแล้วก็เหลียโตน นะ บางที่เห็นแหละบ่บางที่ละทุกที่เลยล่ะที่เห็นคนไปขออยู่ขอกินถือไล่ เออถือตี มีเบิดนั่นแหละ และจังว่าแบ่งปันมีน้ำใจกันแน่ พระพุทธเจ้าเฮาพระโพธิสัตว์เฮาอาศัยความรักความเมตตา นี่แหละเป็นเครื่องประสานสมานมิตรอาศัยทานนี่เด้เป็นเครื่องผูกน้ำใจกัน อาศัยการให้อาศัยการช่วยเหลือ ช่วยเหลือโดยการแนะนำทางก็มี แนะนำบอกทางช่วยเหลือโดยการยกของหนักขึ้นบ้าให้ก็มีช่วยเหลือโดยการให้อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มตลอดทั้งที่อยู่อาศัย นั่นแหละถ้าทุกคนมีแนวนี้เบิดทุกคนโอ้ยโลกนี้บ่ฆ่ากันดอก บ่ฆ่าบ่ลักเออเอาทองคำเอาเพชรสะกระจายไว้คือก้อนหินนี่ก็ได้ มันมีเป็นหยังเนี่ยมันเคยมีมาแล้วได้เรื่องจังสิก็ดีที่เว้าบ่ได้เว้าลอยๆเด้ สมัยพระเจ้า ปทุมุตตะนี่สมัยพระเจ้าสุมังคละนี่เนี่ย มีแนวจังสี่ มันเป็นคือ ก้อนหินปูทางแดงนี่ไหมเพชรเขาก็ดีทองเขาก็ดีไหม คือจังเฮาเฮ็ดก้อนหินนี่เด้สิ่งที่มีค่ามีอาหารนี่ยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มเนี่ยที่อยู่อาศัยจังสี่แบ่งปันกันเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว้นในสิบอย่างนี่ ตาเอ้ยยายเอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยปู่ย่าอาเอาพี่สาวน้องสาว ไปทางใดน้อกินข้าวหรือยังนี่ไหม กินข้าวแล้วไปพวกเจ้ากินข้าวหรือยังเด้ เห็นผู้นั้นผู้นี้เกิบขาดบ่จังสี่ก็เอาเกิบให้การ เห็นบ่มีห่มมันฮ้อนก็เอาห่มให้การบ่มีผ้าปกหัวก็เอาให้การนี่ไหมมันเป็นจังสี่เด้ นั่นแหละเหตุจังใดเฮาสิถึกยุคนี้นะยุคแบบนั้นนะ แต่ว่าในเมื่อว่ามันเป็นไปแบบนี้แล้วเฮาบ่อาจสามารถสิแก้ไขหยังได้แก้ใจตัวเอง เห็น เห็นความน่าสลดสังเวชเห็นความ เห็นแก่ตัวของตัวเอง พร้อม เห็นแก่ตัวของตัวผู้อื่นพร้อมเออ แล้วก็ขยะแขยงมันว่าจะกลับมาเกิดอีกแล้วก็หันเข้ามาเบิ่งจิตใจของเจ้าของบัดนี้ เออเฮายังปรารถนาหยังอีกเฮาอยากได้หยังอีกเฮาอยากเป็นหยังอีกเนี่ยที่อยู่อาศัยเฮาก็พอมีอยู่ที่ทำมาหากินก็พอมีกินเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคตลอดทั้งอาหารก็พอมีอยู่ หยุดความคิดเข้ามา หันความคิดเข้ามาต้อมมันเข้ามามาอยู่จุดเดียวโลด นั่นแหละมาอยู่ เห็นความตัณหาและอุปทานความอยากและความยึดของเฮาปรุงแต่งไปให้ไปเกิดถ้าเฮาไปเกิดเฮาก็ไปพ้อแบบเก่านี่แหละ พ้อคือเก่านี่แหละ เกิดไปภพใดชาติใดก็เป็นคือเก่านี่แหละบ่ต่างจากอันนี้เลย นั่นแหละ จังว่าเฮาสิไปหาใส่อีก <coughs> คำว่าธรรมะนี่หาที่ใจของเฮาเองหาความจริงหาที่ใจธรรมะแปลว่าความจริงของทุกสิ่งของสรรพสัตว์ทุกสิ่งในสรรพสัตว์นี่เกิดขึ้นแล้วดับเบิดนี่แหมนี่แหมความจริงอนิจจังกับทุกข์กับอนัตตานี่นี่หันเข้ามาไปเกิดอยู่ภพใดชาติใดประเทศใดก็สร้างแบบเดียวกัน นี่เฮายังมีบุญญาบารมีวาสนามากเลยที่ได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า คิดเบิ่งว่าทั่วโลกทั้งเบิดนี่พวกเฮาท่องโลกกว้างไปนี่แต่ละอันแต่ละอันนี่มันมีอยู่แค่บ่กี่ประเทศดิที่มีพุทธศาสนา ที่สอนแสดงธรรมโดยอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทหรืออนิจจังทุกขังอนัตตาที่ให้หันเข้ามาเบิ่งเจ้าของนี่นะ เออ มันเปรียบดุจดังว่าท้องฟ้ากับปลายเข็มเด้ แต่ในเมื่อเฮาอยู่ในตรงปลายเข็มมันแล้วเฮาคือบ่อยู่ตรงนี้โลด นั่นแหละมันอยู่กับตัวเองมากๆหันกลับเข้ามาพิจารณาความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของยังอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นหยังอีกอยู่บ่นี่แหม เออนั่นแหละเครื่องอยู่ของเฮาเพิ่นก็สอนไว้แล้วอานาปานสติ ลมหายใจเข้าออกอยู่กับลมหายใจเข้าออกของเจ้าของเองความคิดมันก็บ่ไหลไปมันก็บ่ไหลไปเหลิงไปหลงไป กลับมาอยู่แล้วมันก็ค่อยๆเห็นสั้นเข้าสั้นเข้าดอกนา แหละจึงว่าอยู่กับตัวเองเถอะ แต่กี้เฮามีแต่อยู่กับผู้อื่น มีแต่อยู่กับความอยากได้ อยากดีอยากมีอยากเป็นนั่นนี่ นั่น มีแต่จินตนาการ นั่นแหละ บางที่ก็ซึมเศร้า เพราะว่า เอาชีวิต จิตใจของเจ้าของไปใส่ ในอดีตซึมเศร้ากับอดีต ปรุงแต่งไปหาอนาคตนั่นแหละกังวล ซึมเศร้าอดีตกังวลอนาคตอยากให้มันเป็นจังซั่นสิลืมปัจจุบันปัจจุบันคือลมเข้าลมออกเจ้าของซะ หันเข้ามาเนี่ยมันสิถูกตัดอดีตออกถ้ามันถูกตัดอดีตออกอนาคตก็ถูกตัดไปพร้อมกัน นั่นแหละข่มไว้ ข่มไว้ข่มจิตข่มใจไว้ ข่มบ่อยมันคิดนั่นแหละมันก็หันเข้ามามันก็คอยเห็นเข้าเห็นเข้าไปมาแล้วอยู่กับตัวเอง นั่นแหละถ้าบ่จะเกิดมาปนกับพวกคนทั้งหลายอีก กลับเข้ามาอยู่ในลมหายใจเจ้าของ บ่ได้มีอีหยังมากหรอกวิธีปฏิบัติมันนั่นน่ะคือเฮาปฏิวัติใจเจ้าของปฏิวัติ เออควบคุมความคิดเจ้าของการปฏิบัติเออเพื่อให้มันพ้นออกจากนี่แหละเพื่อบ่ให้ใจของเฮาคิดไป คิดไปหาผู้นั้นผู้นี้จังซั่นจังซี่เออ นั่นแหละจังว่า ในโลกนี้มีเหตุปัจจัยอันใดที่เป็นความสุขแท้จริงบ่มีเด้ บ่มี เออ แท้จริงเลยมันนั่นน่ะต้องพ้นออกจากโลกคือบ่มีความคิดอันใดอันหนึ่งเข้าไปติด อยู่ในบุคคลสัตว์สิ่งของในโลกนี้ ว่างความปรารถนาในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นทุกอย่างว่างลง เออนี่คือความเห็นแต่ว่าวิธีว่างคือลมหายใจนั่นแหละเอออยู่กับลมเข้าอยู่กับลมออกอยู่พอส่ำนั้นแหละ เออสุดท้ายแล้วเฮาต้องตายกับลมหายใจเด้ เออ บทสุดท้ายคนสิมีโอกาสได้ป่วยตายนี่บ่มันตายโดยกระทันหันนี่เออยังดีเด้มันได้ตั้งใจ เข้าใจบ่ล่ะ ตั้งใจตายตั้งใจอยู่ในลมหายใจเจ้าของเองลมบ่มีรูปร่างตัวตนลมบ่มีความรู้สึกอันใดดอกเออลมบ่ได้หักบ่ได้สร้างกับไผอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก สุดท้ายแล้วมันก็ตายไปกับลมมันบ่คิดถึงสิ่งใดจิตบ่มีที่ตั้งอ่าวิญญาณก็เกิดบ่ได้ วิญญาณคือความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจนั่นแหละ ว่าอยู่กับลมให้ตัวเองมากๆบ่ต้องไปหาไสดอกหม่องปฏิบัติหาในใจในกายของเฮานี่เอง เออ หาในใจคือควบคุมความคิดหาในกายก็คือลมเข้าลมออกเฮ็ดอยู่แค่นี้ มันสิไปไสเดี๋ยวนี้เออคำพานิพพานมันจะเป็นสื่อของมันนิพพานคือความดับคือความเย็นดับตัณหา บ่อยากได้นิพพานคือบ่อยากได้ บ่เอาอีกแล้วเนี่ยกูบ่เอากับมึงอีกแล้วเนี่ยเนี่ยมันก็ทันเขาทันเขามันก็หยุดอยู่แค่นั้นนั่นแหละ นั่นแหละพอ